โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox ทำไมช่วงนี้พี่ไม้ไม่เล่น ไม่ลงคลิปเลยอะหรือไม่ว่าง อืม วันนี้ผมก็จะมาเล่นหลบหลีก ถ้าทุกคน ถ้าเสียงมัน เอิ่ม มันดังเกินผมขอปิดละกัน ที่บ้านผมฝนมันตกนะ ก็เลยได้ยินเสียงเม็ดฝนตกพื้น อืม โอเคก็เข้ามาแล้ว เราเล่นเลย โอเคเล่น โอ้ เพิ่งเข้ามาเล่นเองอะ เออ ข้าม โอเคก็เข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย อืม อ่า อ่า มันมีตัวตามผมมา งั้นนั่งเลยละกัน อืม ไม่มีอะไรมาตะมาหาผมเลย อืม คนตายอยู่ไหนอ่ะ เกือบ ผมจะตาย แง่แง่ เฮ้อ เสียงที่มันมาจากเกมมันดังมากเลยนะแต่ทุกคนไม่ได้ยิน อ้าวไม่มีคนเลยผมจะตายแล้วจะถูกคิดแล้ว โอ้จะตายอยู่แล้ว ไม่แมวแมว ใครก็ได้ต่อยค่อยแน่ โอเคตัดภาพไปตอนที่เอ่มเกมต่อไปเลยได้ไหมอ่ะ ไม่ตัดภาพแล้วละกัน เฮ้ยตัดภาพเลยละกันโอเคผมก็ได้คนช่วยแล้ว โอเค ผมจะไม่เสี่ยงไปช่วยเพื่อนเตอเดี๋ยวผมตาย อืม ถ้าเกือบตก เฮ้ย หน้าจอขาวเลย ผมอาจจะเก่งที่เอ่มชอบเอ่ม ชอบตะคลิปนะเพราะว่าเดี๋ยว ที่อัดคลิปมันหมดก่อน เดี๋ยวผมทำคลิปแล้วลบคลิปนั้นออกอีก มันเสียเวลาก็เลย ต้องประหยัดหน่อย อ่า ไม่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  ไงไง ทำไรอ่ะ เฮ้อคนตายเกลียดเลย ผมต้องไปช่วยแล้วเนาะ อ่าผมยังไม่ได้กดนะผมลืมกด อ่าไม่ช่วยแล้วล่ะ อืมได้ตัวมาแล้ว เร็ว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  ผมต้องเร่งมืออ่ะเพราะว่าไอ้ ตรงเนี้ย ช่วยก่อน เย้ผมไม่ตาย แต่ผมต้อง ไปช่วยคนที่เอ่ม ผมต้องไปอยู่อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม อืมช่วยก่อน คนตายเกลื่อนเลยอ่ะ ยังไม่มีคนตายอยู่ที่ผมเห็น หรือตายไปแล้วก็ไม่รู้ อ้าวมีคนตายแล้ว แต่ผมต้องไปช่วยหรือเปล่า ผมไม่ต้องไปช่วยเพราะว่ามัน เออฮือ ไง ไงผมจะตายอ่ะ ไงไง ผมต้องให้ทุกคนเห็นเพราะว่าเดี๋ยว <sighs> ตายเกลื่อนเลย